อ่าสวัสดีครับกลับมาพบกับ AU REVIEW ครั้งหนึ่งครับ วันนี้ของชิ้นใหญ่พอสมควรเลยครับ อันนี้ก็เพิ่งสั่งมา เรามาดูกันดีกว่าครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อ่า ให้ทายนะครับ รูปโลโก้ครับ เป็นปลาโลมาสองตัวนะฮะ มันก็คือ อันนี้ผมก็หามามานานพอสมควรครับ คือ อืม ให้ดูเลยครับ มันคือกระทะอีกแล้วนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าคนที่ติดตามผมมาอยู่นะครับ ผมก็มีกระทะอีกตัวหนึ่งเนาะของ Copper Chef นะครับ เป็นแบบ เป็นกระทะเคลือบเทฟลอนลายทองแดง อ่า แต่เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมตามหามาอยู่ แล้วก็พยายามที่แบบหาดิวมาจนได้นะครับ ให้ดูยี่ห้อนี้เลย อ่า SASIT นะฮะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ SASIT นะ ถ้าผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย เรามีคู่มือมาให้นะครับ เขาไม่ได้เขียนภาษาไทยมานะครับเนี่ย ก็คือหนึ่งแหละถ้าถามว่ามันคือกระทะอะไร ก่อนที่จะไปตรงนี้ครับ นี่มันเป็นคู่มือนะครับ คู่มือการใช้กระทะเนี่ย เดี๋ยวนี้กระทะต้องมีคู่มือแล้วนะครับ แปลกมากเหมือนกัน เป็นกระทะรังผึ้งนะครับ ผมให้ดูตัว ถามว่าทำไมยังไม่ใช้ อ่า เดี๋ยวจะบอกเหตุผลให้ฟังนะครับ ก็ดูลายนะครับ เป็นลายรังผึ้งนะครับ ตีขอบเต็มนะครับ ตีขอบเต็มทั้งขอบนะครับ ลายเนี่ยสวยครับ สวยเลยแหละ เป็นลายไฟ รูปไฟ แล้วก็ตีโลโก้นะครับ เป็นรูปปลาโลมาสองตัวแล้วครับ แล้วก็สาใสนะฮะ เนี่ยฮะ stainless steel นะครับ ตัวนี้ทั้งอันเลย ตั้งแต่ด้ามจับนะครับ ลงไปน็อตเน็ตอ่ะ ว่าไปนะฮะ จนกระทั่งแบบนี่ข้อพิเศษก็คือว่าถ้าคุณดูนะครับ สามารถใช้ได้ทุกเตานะครับ เตาแก๊ส เตา induction อะไรก็ใช้ได้ แล้วที่สำคัญก็คือว่าตัวนี้ครับ นี่ stainless steel เบอร์สามหนึ่งหกนะครับ ถามว่า สามหนึ่งหก ก็น่าจะเป็นเบอร์ที่แบบดีที่สุดนะตอนนี้ณตลาดของตัวกระทะแล้วนะครับ ก็ถ้าก่อนหน้านี้ไอ้พวกกระทะลายรังผึ้งเนี่ยครับ ที่เป็นอารมณ์ประมาณเนี้ยมันจะอยู่ที่ สามศูนย์สี่ นะครับ เป็นสแตนเลสอีกเบอร์หนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์ล่าสุดแล้ว สิ่งที่แถมมานะครับ เขาก็จะแถมฝานะครับ ฝาปิด ตัวนี้ครับ เป็นฝาครอบกระทะนะครับ เก๋ๆนะครับ มีห่อให้ แล้วก็มีตะหลิวสแตนเลสนะครับ ก็คงเป็นตะหลิวสแตนเลสธรรมดานะครับ ไม่ใช่ของแบรนด์ของตัวเองนะครับ ก็ไม่ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ของแถมก็คือของแถมนะครับ เนี่ยมีถูกมีมีคราบเหมือนช้อนนิดหนึ่งนะฮะก็ไม่เป็นไรครับว่าไปครับ การหีบห่ออะไรเนี่ยเขาก็ใส่มากันกระแทกตรงที่ด้ามมาให้อะไรก็ดี แล้วก็มีซองที่ใส่โอ้โหดูทำหรูๆครับ แต่มันก็เป็นซองผ้าแบบ ไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็มี ที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวจับเนี่ยฮะ ไว้ต่ออันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะนะครับคือยังไม่ได้ใช้ครับ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมไม่ใช้แล้วก็มีแบบ อันนี้ก็เป็น จริงๆก็สกอตไบรท์จริงๆไอ้ไอ้ก้อนเนี้ยมันไม่เชิงหรอกครับเขาก็เรียกว่าสกอตไบรท์แต่มันเป็นฟองน้ำชนิดพิเศษแบบพวกกำจัดคราบนะครับเวลาคุณเจอคราบหนักๆอะไรแล้วคุณเห็นโฆษณา เขาเรียกว่าฟองน้ำมหัศจรรย์อะไรก็แล้วแต่ครับมันเช็ดคราบออกได้ง่ายมากครับตัวนี้ ก็เป็นฟองน้ำพิเศษถามว่าอันนี้ไม่กี่ตังค์ครับ ก็กลับมาที่คู่มือนะครับทำไมผมถึงยังไม่ได้ใช้เพราะว่าแบบโอ้โหมันคุณ ผมให้ดูคร่าวๆเลยนะครับว่าแบบ คือเนี่ยครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ย ก่อนใช้งานเนี่ยคุณต้องน้ำผสมน้ำส้มสายชูไฟกลางนะครับ ระหว่างการใช้งานหลีกเลี่ยงอันนี้อ่าใช้งานเสร็จถ้า รักษาความสะอาดความแห้งอะไรเงี้ยครับ ควรถูอะไรเสร็จคือสรุปง่ายๆก็คือว่า ก่อนที่คุณใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างเรื่องเยอะพอสมควรนะครับดูเลยครับ ให้มาสามหน้านะครับแล้วก็ ถามว่ามันติดกระทะหรือเปล่าอันนี้ตอบยากเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ใช้เดี๋ยวถ้าใช้แล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูการใช้งานว่ามันติดกระทะหรือเปล่าแต่การที่ก่อนที่คุณจะไปใช้เนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้คุณมา warm เนี่ยคือคือคุณไม่ต้อง warm ให้ให้มันไหม้นะครับก็คือ ชำระล้างก่อน แทนที่จะแค่ล้างน้ำสะอาดไม่พอเขาบอกให้ล้างน้ำส้มสายชูนะ เป็นเวลานู่นนี่นั่นมาแล้วก็ ใช้น้ำมันหมูเคลือบนิดหนึ่งนะเพื่อ ยืดอายุการใช้งานของกระทะประมาณนั้นนะครับ ส่วนการทำความสะอาดเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นสแตนเลสนะครับ เขาก็บอกหนึ่งว่าคุณหลีกเลี่ยงไฟแรงแล้วก็แบบเวลาคุณทำหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรแบบว่า ให้มัน อยู่ในอุณหภูมิที่ก็เหมือนกับกระทะทั่วไปอะครับก็เหมือนว่า ถ้าคุณใช้อุณหภูมิไฟแรง แล้วพอกระทะยังไม่ทันเย็นนะครับหลักวิทยาศาสตร์ ของร้อนเจอของเย็นเปลี่ยนรูปแน่นอนอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้รูปกระทะมันบิดเบี้ยวงอเงออะไรนั้นก็คือหลักตามวิทยาศาสตร์นะครับแล้วเนื่องจากมันเป็นสแตนเลสเนี่ยถ้าคุณเคยใช้สแตนเลสผมก็มีเครื่องครัวที่เป็นสแตนเลสเนี่ยก็คือมันนำ ไฟได้ดีในระดับหนึ่งนะครับถ้าเทียบตามวิทยาศาสตร์เนาะทองแดงสแตนเลสนู่นนี่นั่นนะครับนำความร้อนได้ดี นะครับมันก็เลยแบบคุณอาจจะประหยัดค่า แก๊สลงไปเยอะไม่ต้องเปิดไฟแรงๆทุ่มๆคุณก็ได้อุณหภูมิที่สูงพอสมควรนะครับแล้วก็เราก็มีข้อแนะนำหลายอย่างควรควรเปิดไฟแรง ไฟก็ควรอยู่ในวิถีนี้ครับอย่าเลยมาแถวๆนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะถ้าคุณใช้ไฟแรงมากมันมาเผาแถวๆนี้มันก็สแตนเลสมันก็จะมีอาการเหลืองๆคาบๆอะไรอย่างเงี้ย นู่นนี่นั่นอะไรก็ไฟก็ควรจะอยู่ในบริเวณนี้หรือถ้าเกิดคุณมีคราบอะไรก็ไอตัวนี้ครับ ผมเรียกว่าฟองน้ำมหัศจรรย์ ไอตัวเนี้ยมันก็จะช่วยได้ นิดหนึ่งแต่ก็ต้องบอกว่าการ เก็บรักษาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถ้าผมดูจาก ในคู่มือเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเรื่องเยอะพอสมควรครับเรื่องหลักๆก็คือหนึ่งอ่ะคุณก็ต้องทำความสะอาดก่อนเนาะกลับมาที่คู่มือนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยทำความสะอาดประมาณนี้ก่อนคุณถึงเอาไปใช้งานได้พอใช้งานเสร็จปุ๊บ พอคุณจะล้างเลิ้งอะไรมันเสร็จปุ๊บก็ต้องรอเย็นนิดหนึ่งนะเช็ดทำความสะอาดให้แห้งนิดหนึ่งเดี๋ยวก็จะเป็นคราบนู่นนี่นั่น มันเป็นคราบน้ำอะครับก็คือคุณก็ต้องหาผ้าอะไรมาเช็ดแบบไม่ให้มันเกิดคราบคราบน้ำอะไรว่าไป นะครับก็ประมาณนี้น้ำหนักก็ เว็บอ้างอิงเขาบอกประมาณ โลสามนะครับผมว่า คือถ้าเป็นผู้หญิงใช้ผมว่ามันก็แบบถ้าคุณจะเขย่ากระดกกระดกอะไรอย่างเงี้ยก็ ใช้กำลังพอสมควรครับค่อนข้างหนักบอกได้เลยว่าหนักครับ แล้วก็ราคานะครับบนเว็บเว็บของเขาเขามีเว็บไซต์ นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรง description ให้ว่าเว็บไซต์ของเขานะครับ SASIT ของเขาก็เข้าไปครับมีโอ้ผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายนะครับที่ผมเลือกอีกส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเฮ้ยเขามีแบบพวกผลิตภัณฑ์มีมี ไลน์ แอดมี call center อะไรเงี้ยที่สามารถแบบคุยได้นะครับเนี่ยตามคู่มือ เนี่ยครับก็มี ไลน์ แอดมีทั้ง Facebook Instagram นะครับเราก็สามารถแบบ คือถ้าเราสงสัยหรืออะไรเนี่ยก็โทรทักไปบอกเขาถามเขาได้นะครับในนี้ก็ คือก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะมาตรฐานไม่ค่อยนินจาก็เลยว่าผมว่าเฮ้ยเออบริษัทนี้ค่อนข้างมาตรฐานกันราคาตัวนี้นะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งสองเก้าศูนย์ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็จะขยับเป็น step ไป นะครับแตกต่างกันตรงไหนแตกต่างกันตรงที่แบบว่าอีกรุ่นหนึ่งก็จะมีหูจับนะครับตรงนี้สำหรับคนที่แบบ อยากได้หูจับนะก็เพิ่มเงินอีกนิดนึง ก็ราคาก็จะขยับ ทีละสี่ร้อยนะครับเป็นพันหกพันเก้าอะไรเงี้ยตัวท็อป ตัวท็อปสุดที่เป็นไซส์ใหญ่สุดก็คือไซส์มันก็ใหญ่กว่านี้แล้วมันก็จะมีหู นะครับก็จะคล้ายๆกับตัวกระทะ Copper Chef ของผมที่มีหู นะครับประมาณนั้นก็ด้วยที่มันเป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับราคามันก็ ถือว่ารับได้นะครับถ้าเทียบผมไปดูของไอ้ตัวอีก ยี่ห้อหนึ่งที่เป็นรังผึ้งนะครับ ที่เขาขายอยู่นะณตอนนี้ก็ประมาณ สองพัน แต่ก็ถ้าคุณเห็นตามทีวีอะไรประมาณนั้นนะครับมันก็จะเป็นสแตนเลสเบอร์ สามศูนย์หก หรือสามศูนย์สี่เนี่ยผมจำประมาณนี้นะถ้าเท่าที่ผมจำจำได้นะครับ อาจจะมีของแถมอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้นนะครับแต่เอาจริงๆนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องของแถมอะไรแต่ ดูแค่การใช้งานแล้วก็ลักษณะกระทะแล้วก็หนึ่งนะ เวลาเราซื้อของครับเดี๋ยวนี้ครับผมต้องบอกตรงนะครับว่า อย่าเห็นแต่ของถูกกันเกินไปนะครับ ต้องดูว่าบางคนเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องดูด้วยครับ บางร้านเนี่ยเขาก็แค่ pre-order แล้วก็ส่งออเดอร์ให้เราเวลาเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อาจจะติดต่อกับร้านนั้นลำบากเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องดูไว้นะครับ ผมก็เลยเลือกร้านนี้เพราะว่าเฮ้ยเขาค่อนข้างที่จะเป็น Official พอสมควร แล้วมันมีการติดต่อได้หลายๆทางมีปัญหาอะไรเขาพร้อมที่จะ support เราเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเสียแพงนิดนึง แต่ผมก็ดูราคาแล้วครับ ตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้แพงนะครับ ก็ถืออยู่ในราคาที่เล่นได้จับต้องได้นะครับ แล้วเขาก็ ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นว่าเฮ้ยคุณ ใช้งานได้ขั้นต่ำประมาณสิบปีขึ้นไป อันนี้คือคือสิ่งที่เขา อ้างถึงนะครับ แต่ก็ยังบอกอย่างที่ผมบอกครับสแตนเลสผมเคยใช้แบบพวกเราสแตนเลสโอ้ก็อยู่ได้นานนานจริงๆครับห้าหกสิบไม่ คือถ้าเราไม่ได้ใช้งานผิดประเภทนะครับมันอยู่กับเราได้ได้นานจริงๆ เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าพอสมควรครับ แต่อันนี้เดี๋ยวก็ต้องมาดูนะครับว่า โอเคขนาดไหน แต่ก็ต้องบอกว่าไอ้กระทะไอ้ตัวนั้นถามว่าผมก็ใช้ก็ใช้แล้วมันก็เริ่มติด พอเริ่มติดแล้วผมก็เริ่มรำคาญนะครับว่า หากระทะที่มันแบบเคลือบอะไรอย่างนี้ลองมาดูบ้างเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็แบบ มันน่าจะช่วยเรา แล้วผมก็เบื่อเรื่องการติดกระทะมาก ก็หวังว่าตัวนี้มันก็จะไม่ติดกระทะนะครับ ก็อาจจะ เป็นอีก part หนึ่งนะครับ ที่ลองทดสอบดูนะครับ ว่าแบบเฮ้ยถ้าเราไม่ใช้น้ำมันเราผัด ใช้ชีวิตปกติแต่มันแค่ทอดไข่ผัดอะไรอย่างเงี้ยหรือทอดปลาแล้วมันจะติดหรือเปล่านะครับ ก็ เดี๋ยวจุดๆนั้นก็อาจจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันติดหรือเปล่าถ้าเราไม่ใช้อะไรเลย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ ฝากไว้นะครับ กระทะของ SASIT นะครับ ถ้า อ่านผิดก็ขออภัยนะครับ อันนี้กระทะสแตนเลส SASIT นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจยังไงก็เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ของเขาไว้ให้นะครับ Official ของเขา แล้วก็ติดต่อแล้วก็สามารถซื้อผ่านทางเว็บไซต์หรือทางไลน์ของเขาได้เลยครับ คลิปนี้เงินส่วนตัวล้วนๆ ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ใครสนใจก็เข้าไป จับจ่ายซื้อได้ครับ ผลิตภัณฑ์เขามีอีกเยอะ นอกจากกระทะก็ยังมีพวกเท่าที่ผมเห็นพวกมีดพวก อุปกรณ์ในครัวนะครับ ส่วนหนึ่งที่เป็นสแตนเลสอ่า ตรงนี้ที่น่าสนใจนะครับ ยังไงอย่า ฝากไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ